สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆพี่น้อง FC ไปดูวิธีการเปลี่ยนซิลสวิงอาร์มเปลี่ยนลูกปืนสวิงอาร์มของตระกูลยามาฮ่าที่เป็นรุ่นท่ออาร์มนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นมีโอนะครับมีโอตัวใหม่นี่แหละฟีโน่นะครับมีโอ125นูโวนะครับนูโว135อะไรประมาณนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยซิลมันอยู่ตรงนี้กับลูกปืนนะอย่าคิดว่ามันไม่มีลูกปืนนะครับมันมีลูกปืนอยู่นะครับเดี๋ยวเบอร์อะไรก็จะบอกอีกทีนึงนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับในขั้นตอนของการถอดเนี่ยนะครับ ก็ต้องถอดท่อไอเสียนะครับถอดเอาสวิงอาร์มออกมานะครับทุกท่านก็จะใช้เบอร์12เบอร์14ก็แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วก็จะมี ลูกบล็อกเบอร์22เอาไว้ถอดเพลาล้อด้วยนะครับทุกท่านนะ ในเคสนี้เราพูดถึงแค่การเปลี่ยนลูกปืน เพลาลูกปืนสวิงอาร์มนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปจะสอนจะแนะนำวิธีการถอดชุดเฟืองท้ายออกมาเพื่อที่จะ เอาลูกปืนเพลาล้อหลังมาทำการอัดจระบีนะครับทุกท่านเพราะว่าเพลาล้อหลังของยามาฮ่าเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นลูกปืนใส่จระบีนะไม่ใช่ลูกปืนแช่น้ำมันนะครับลูกปืนมันอยู่ข้างนอกนะครับทุกท่านนะอันนี้บอกตามตรงเลยนะว่าเราใช้งานไปเราก็ต้องทำการถอดออกมาเพื่อที่จะทำการอัดจระบีลูกปืนเพลาล้อหลังด้วยนะครับเอานะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการถอดนี่แหละนะครับก็ ท่อไอเสียนี่แหละเราได้คลายน็อตไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีน็อตอยู่3ตัวก็แล้วแต่รุ่นบางรุ่นมี2ตัวบางรุ่นมี4ตัวนะครับแล้วก็ถอดสวิงอาร์มด้วยถอดท่อบำบัดไอเสียนะครับรุ่นนี้นะครับต้องถอดแผงกันหม้อน้ำออกด้วยนะครับเพราะว่ามีน็อตอยู่ข้างหลังแผงกันหม้อน้ำ2ตัวนะครับเป็นเบอร์12นะ นี่เบอร์12ตรงนี้บนกับล่างเนี่ยนะครับเราก็ต้องคลายออกนะครับทุกท่านนะเอาตรงนี้เป็นเบอร์22นะของยามาฮ่านะครับก็ทำการคลายออกมานะครับทุกท่านเมื่อเราทำการคลายออกมาเนี่ยเจอปัญหานะบางรุ่นนะครับถอด สวิงอาร์มออกจากเพลาไม่ได้อันนี้ก็ต้องใช้ไฟแก๊สลนนะครับก็ต้องใช้ตัวดูดออกนะครับสำหรับดูดเพลาสวิงอาร์มออกมานะครับเพื่อนๆนะอันนี้ ออกง่ายอยู่นะครับทุกท่านนะ ทีนี้เมื่อเราถอดออกมาเนี่ยมันก็จะมีบูทหน้าหลังเนี่ยอันนี้บูทตัวนอกนะครับบูทตัวนอกนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับบูทตัวนอกอยู่ตรงนี้แต่ว่านี่เห็นไหมลูกปืนมันหลวมแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเราปล่อยให้ลูกปืนตลับนี้หลวมหรือว่าแตกนะครับ มันจะมีผลเวลาที่เพลาหลังมันรับน้ำหนักเนี่ยนะครับ เพลากับล้อมันอยู่ตรงปลายนะล้อมันอยู่ตรงปลายเพลาเนี่ยมันจะงัดนะครับเวลาน้ำหนักกดลงมันจะงัดเฟืองมันจะ บดกันอยู่ข้างในเฟืองมันจะงัดกันอยู่ข้างในมันจะทำให้เฟืองมันสึกแล้วก็หอนในที่สุดนั่นเองนะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำการถอดออกมาอัดจระบีหรือว่าเปลี่ยนนะครับถ้ามันหลวมนะครับทุกท่านนี่นะตรงนี้มีซินหน้าหลังนะครับมีซินหน้าหลังเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะถอดออกเนี่ยนะครับถอดออกมาตรงนี้มีบูทด้วยนะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดูนะนี่ถอดเพลาล้อออกมาข้างในมีแหวนหนึ่งตัวนะ ตรงเนี้ยมันจะมีลูกปืนอีกหนึ่งตลับอยู่ตรงนี้นะครับลูกปืนตลับเนี้ยที่เราจะต้องผ่าชุดเฟืองท้ายออกมาเพื่อที่จะตอกเอาลูกปืนออกมานะครับทำการอัดจระบีนะเพราะว่ามันไม่ได้แช่น้ำมันนะครับทุกท่านเอาวิธีการเอาออกเอารองขอนไม้แล้วก็ตีลูกปืนลงไปเลยนะครับทุกท่านนะก็แล้วแต่วิธีของใครของมันก็แล้วกันใครมีแป๊บเหล็กวางรองข้างล่างก็ตีออกใครมีแท่นอัดก็อัดออกตามนั้นแต่เรานำเสนอ วิธีการตีออกนะครับเพราะว่า FC ของเราก็ ไม่ใช่ช่างทุกคนนะครับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรขนาดนั้นนะครับก็ตอกออกแบบนี้เลยนั่นซีลอีกตัวหนึ่งเห็นไหมนั่น มันมีซีลประกบหน้าหลังนะครับทุกท่านแต่ในเคสนี้เราก็ต้องสั่งซีลอยู่ดีนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรยากนะครับขอแค่รู้วิธีการถอดเอาออกก็พอนะครับ ตรงนี้เมื่อเราตอกเอาลูกปืนออกแล้วนะครับเราก็เอาลูกปืนตลับใหม่มาใส่นะครับสั่งซีลใหม่มาใส่ก็ตอกเข้าเหมือนเดิมนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับลูกปืน6302นะครับลูกปืน6302นะครับเพื่อนๆนะใช้เป็นเบอร์นี้นะครับทุกท่าน ตรงนี้ นะครับมันหลวมมันคอนแล้วเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับทุกท่านนะเอานะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกท่านนี่นะข้างในมีซีลหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับแต่ว่าซีลมันค่อนข้างจะสึกนะเราก็ต้องทำการสั่งนะครับซีลมันมีตัวนอกตัวในตัวเล็กกับตัวใหญ่นั่นแหละนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นลูกปืนที่เราซื้อเข้ามานะครับ ลูกปืนเราซื้อเข้ามาแต่ว่า ไม่น่าจะประกอบได้เพราะว่าซิลนะครับยังไม่ได้สั่งซื้อมาเลยลืมนึกถึงเรื่องของซิลนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมนะครับ เทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับตระกูลยามาฮ่าทุกรุ่นเลยนับตั้งแต่มีโอฟีโน่นะครับนูโวนะครับนูโวทุกรุ่นเลยนะครับมีโอ125ด้วยนะครับที่เป็น สวิงอาร์มนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ